เป็นไงบ้างครับคุณเฟิร์นวันนี้คนมาเยอะแยะเลย
โอ้วันนี้แบบ มากกว่า คือเกินฝันจริงๆค่ะที่เห็น supporter สุกี้ตี๋น้อยยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คือคนก็ทำสุกี้ตี๋น้อยอะคือ มองลูกค้าเป็นหลักมาตลอดหวังว่าลูกค้าจะสามารถสัมผัสในสิ่งที่คนพยายามจริงๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งร้านหรืออาหารที่พยายามเสิร์ฟมาตลอดเรื่อยๆค่ะ ก็ ดีใจที่มี FC ตี๋น้อยเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆค่ะ
เยอะๆวันนี้ยังมีแค่1,000 คนนะยังเหลืออีก900,000 กว่าคนที่ไม่ได้มาวันนี้นะฮะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะมีลูกค้าน่าจะมีผ่านดูผ่านทางไลฟ์ด้วยก็สวัสดีลูกค้าทางไลฟ์ด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับคุณเฟิร์นครับผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์สุกี้ตี๋น้อยวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณคุณนพเช่นกันค่ะที่มาในงานวันนี้ค่ะ
นะ ดีใจดีใจก็ทานอยู่แล้วเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วก็คุณเฟิร์นชวนมาก็ตอบรับทันทีนะครับทานของสุกี้ตี๋น้อยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักคุณเฟิร์นมากขึ้นไปอีกในเรื่องที่คุณเฟิร์นอาจจะไม่ค่อยได้เล่าที่ไหนเลยนั่นก็คือจริงๆแล้วคุณเฟิร์นช่วยแนะนำตัวเองนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมายังไงเป็นยังไงทำอะไรมาก่อนกว่าจะมาเป็นคุณเฟิร์นสุกี้ตี๋น้อยขวัญใจของพวกเราเนี่ยที่มียอด
ขอบคุณ ค่ะ
FC เป็นล้านล้านคนอย่างทุกวันนี้นะครับ
ได้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นคนก็แบบไม่เคยมองว่า คนจะชอบแนะนำตัวเนาะว่าเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหอค่ะ
ครับ
จริงๆคนเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยอาจจะเคยดูสัมภาษณ์อยู่แล้วเนาะแต่ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ชื่อเฟิร์นนะคะณพลวิสารกิจวณิชค่ะก็เริ่มทำสุกี้ตี๋น้อยตอนอายุ 25 ปีนะคะตอนนี้เฟิร์นก็อายุ 33 ปีแล้วทำมาทั้งหมด 8 ปีแล้วนะคะ
อืม
คือ 8 ปีที่ผ่านมาสุกี้ตี๋น้อยเราก็เติบโตมาไว
เร็วมากเร็วมาก
มาก ใช่ คือคนมีตั้งตอนอายุ 25 เนี่ย คนรู้สึกเนี่ยคนคิดยังไงตอนนั้นทำไมถึงทำ คือ
อืม
บอกเลยว่าคนเรียนจบปริญญาโทตอนอายุ 23 นะคะ แล้วต้องเล่าประวัติตอนแรกก่อนไหม
เป็นไงมาไงฮะ
นิดนึงขอนิดนึงแล้วกันนะคะก็ตอนอายุ10คนเรียนที่ไทยเนี่ยแหละแล้วก็ตอนอายุ 14 รู้สึกว่า อยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งๆอยากรู้สึกว่าอยู่ที่ไทยจะพูดไม่ได้ก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ขอไปเองเลยไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันรู้สึกว่าแบบถ้าอยากจะเก่งก็ต้องไปที่ที่เขาพูดกันก็เลยแบบตอนนั้นคิดว่าตัวเองโตแล้ว
โอ้ อืม
แต่พอมาคิดย้อนหลังตัวเองอายุ14นี้ไม่ได้โตเลยนะ
โอ้แต่ว่าความคิดตอนนั้นถือว่าล้ำหน้ามาก
ใช่ค่ะไม่รู้คิดอะไรนะคะบอกว่าโอเคขอไปเพราะจะได้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆบ้างอะไรเงี้ยก็ไปตอนอายุ14คนเรียนปริญญาเรียนที่แต่ว่าระหว่างทางคนไปเรียนภาษาจีนที่ประเทศจีนก่อนนะ
อยากไป อ่า
คือแบบเป็นประเทศที่ว่าไม่ติดคือ ชอบอยากไปอยู่ในความที่ลำบากอะคือมันแค่คิดว่าอยากไปอยู่ประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วเพราะอยู่มา 7 ปีแล้ว
อ่า เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ก็เบื่อแล้วไปประเทศจีนก็ไปเรียนภาษาจีนเรียน1 ปีก็ไปเรียนปริญญาโทที่ฝรั่งเศสเพราะอยาก ไปอยู่ประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษแล้ว
โอ้นี่ท้าทายนะครับนี่คุณกระโดดจากออสเตรเลียไปจีนแล้วก็ไปฝรั่งเศส
ใช่ เอาไป ใช่ค่ะโดยที่พูดภาษาอะไรไม่ได้ไม่มีเพื่อนด้วยแต่ก็อยากเข้าใจอยากเข้าใจประเทศนั้นๆอยากสัมผัสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทจบก็ตอนอายุ23ก็กลับมาไทยมาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ3 ปีอ่ะขอโทษค่ะก็3
อ่า
ปีคาบเกี่ยว 2-3 ปีใช่ค่ะตอนนั้นก็ตื่นเต้นสนุกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ไทยมานานมีโอกาสได้เข้าใจวัฒนธรรมการทำงานประเทศไทยมากขึ้นภาษาไทยคนก็เก่งขึ้นในการเขียนการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแต่พอคือคนจะเป็นคนที่แบบชอบมองอนาคตอะ
อ๋อสองสามปีนะอ่า อืม ครับ
คือคนก็ตอนนั้นคนทำงานสนุกผ่านไปปีตอนนั้นคนรู้สึกว่าคนไม่ได้อยากเป็นเขาแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่อยากเป็นเขาแล้วเราจะเสียเวลาชีวิต อีกกี่ปีอะเพื่อจะเป็นเขาทำไม
อ่าก็คือเราบอกตัวเองว่าเราเนี่ยเป้าหมายชีวิตเราคืออะไรกันแน่นะถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนอายุ25เนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนของเฟิร์นเลยคือรู้สึกว่ามีแบบ วิกฤตอะคือรู้สึกตื่นมาแต่ละวันไม่มีความสุขเพราะว่าไม่ happy กับการทำงานในเชิงที่ว่าไม่ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองแล้วก็มองว่าเฮ้ยเราอีก5 ปีแล้วนะแบบจะ30แล้วนะเรายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
โอ
คือ้เงินเดือนเนาะเราก็รู้กันอยู่อะค่ะออฟฟิศประเทศแบบมาทำงานที่นี่อะเราก็เงินเดือนก็20,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอีก5 ปีนะ25เราก็จะมีครอบครัวได้ยังไงควรจะ
โอ้
ตอนนั้นไม่มีแฟนด้วยนะคะ
อันนั้นคือความคิดของเด็กอายุ25
ก็คิดใช่ค่ะก็คือแบบไม่มีแฟนด้วยแต่ว่าเราบอกว่าเราคิดว่าอีก5
อ่า
ปีเราจะ30แล้วเรายังไม่มีเรายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้อะแล้วเราควรจะมีครอบครัวได้ยังไงแล้ว5 ปีอะมันผ่านไปไว ก็เลยแบบโอเคไม่เอาแล้วก็ ตัดสินใจมาแบบคือที่บ้านเฟิร์น มันเชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบว่า ทำธุรกิจร้านอาหารแต่ว่าก็เป็นร้านเป็นร้านส่วนอาหารนะคะไม่ได้มีสาขาไม่ได้มีอะไรในเชิงนั้นก็คือคนรู้ว่าคนกลับมาทำที่บ้านอ่ะมันก็ไม่ได้จะสามารถ
อืม ครับ
เติบโตได้ในตามที่แบบ
อืม ก็คือไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วการไปคุยไปรับช่วงต่อจากที่บ้านเนี่ยมันก็คงไม่ได้ไปไกลกว่านี้เท่าไหร่
คิด มัน ไม่ก็จะเป็นแบบเจ้าของร้านอาหารที่อยู่แค่ร้านอาหาร
อ่า อ่า
แล้วจะเติบโตอย่างไรอันนี้ก็มองไม่เห็นก็เลยแบบโอเคแต่ว่าโอเคเรารู้ว่าที่บ้านน่ะมีความชำนาญด้านอาหาร
ครับ อย่างน้อยก็รู้เรื่องหลังบ้านรู้เรื่องครัวเย่อะแหละถูกไหม
ใช ใช่ค่ะก็คุยกับคุณพ่อเนี่ยแหละที่ทำให้มีสุกี้ตี๋น้อยในทุกวันนี้ด้วยนะคะก็ปรึกษาเขาแล้วก็เนี่ยแหละสาขาบ้านเขนคือจุดเริ่มต้นของสุกี้ตี๋น้อยนะคะสาขาแรกก็อยู่ตรงนี้นะคะตรงกูโรตีชาชักเนี่ยมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะที่
อ่า
paint สีขาวๆอ่ะมี 15โต๊ะมีแค่ตรงนี้เลยค่ะ
อืม
เริ่มต้นจากตรงนี้จริงๆ
จุดเริ่มต้นคือตรงนี้
แค่ห้องแถวเนี่ยสามห้องเนี้ยค่ะไอ้ตึกเนี่ยห้องเนี้ยที่ทา paint สีขาวอ่ะนี่คือสาขาแรกของเรา มีเท่านี้จริงๆ ลูกค้าต้องบอกว่าแทบไม่มีเลย
อ๋อเพราะว่าคนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จักค่ะ
ถูกไหม
แต่ว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนได้มีโอกาสเรียนรู้ การทำร้านอาหารอย่างจริง
อืม
ๆ คือเข้าไปคนก็เรียนรู้จากพนักงานคนก็ถามพนักงานเนาะพนักงานเสิร์ฟอะเสิร์ฟปกติเสิร์ฟยังไงอะไรยังไงจัดครัวจัดยังไงเมนูอะไรคือเรียนรู้กับทีมไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็อยู่ให้เป็นก็คือไม่ได้ทำตัวเป็นแบบ เราเป็นผู้บริหารเออก็คือทำให้คนทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้คิดว่าเป็นผู้บริหารอะไรก็เป็นคนเดิมคนนั้นที่เปิดตรงนี้แล้วก็เสิร์ฟเป็นแคชเชียร์เป็นคนจัดอาหาร
อืม อืม ก็คือเรียกได้ว่าตอนแรกๆมาเริ่มทำตรงนี้เองมาขอเรียนรู้งานตั้งแต่เด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานเด็กทำอาหารเองหมดเลย
ก็ยังเหมือนเดิม ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่รู้ตรงนี้เนี่ย
โอ้
คนก็มองมาว่าแล้วคนจะพัฒนาร้านอาหารได้ยังไง ถ้าไม่รู้จักการ
อืม
เรื่องเนี้ยเรื่องที่ลูกค้าต้องสัมผัสทุกวันอ่ะ
อ่า
เราจะพัฒนาได้ยังไง เราจะมอบนโยบายให้พนักงานทำต่อกับจากเราได้ยังไง ถ้าคนไม่เคยทำตรงนี้ซะด้วยซ้ำ
โอ้ ก็คือคุณเฟิร์นไม่ได้มองว่าการเป็นเจ้าของร้านอาหารที่เป็นผู้บริหารนั่งโต๊ะเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาประทับใจได้เราต้องลงมาเข้าใจด้วยตัวเอง
ใช่ใช่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็คือต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยคนก็เสียใจนะที่แบบเพราะว่าเราต้องทีมทำทีมที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือโอกาสในการแบบมาลงหน้างานเนี่ยมันน้อยลงมากเพราะว่า
ครับ เพราะว่าสาขามันเยอะ
สาขามันเยอะมากเราก็ต้องสร้างทีมสร้าง back office เพื่อรองรับในการเจริญในการขยายสาขาค่อนข้างเยอะทำให้แบบโอกาสในการมาตรงเนี้ยมันน้อยลงแต่ยังไงก็ตามอะค่ะคนแบบ อยากมาอยู่ตรงนี้แหละอยากที่จริงสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือมาเสิร์ฟนะจัดออเดอร์บินออกแบบสนุกมากเลยค่ะถ้าใครแบบเออมีโอกาสนะร่วมงานกับสุกี้ตี๋น้อยได้นะ
อ่า
แบบว่าเออบินออกแล้วก็จัดอาหารออกหุ่นเสิร์ฟหุ่นยนต์เสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยสนุกค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้ผมชื่นชมเลยนะครับส่วนใหญ่นี้คุยกันมาถึงเจ้าของร้านอาหารที่มีสัก10-20สาขาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขามีความสุขดีคุณเฟิร์นบอกไม่มีความสุขเท่าไหร่คิดถึงในตอนที่ตัวเองต้องลงไปทำเองทุกอย่างมากกว่าเพราะว่าอยากจะใกล้ชิดกับลูกค้านะอันนี้ขอเสียงปรบมือให้คุณเฟิร์นดังๆได้ไหมครับ อันนี้ขอย้อนเลย
เฮ้ยขอโทษค่ะเราไปไหน
ของที่ประวัติคุณเฟิร์น
อ๋ออันนี้ประวัติ <laughs> ค่ะอันนี้ตอนปริญญาตรีก็ยังเด็กๆแล้วตอนนี้ก็ อายุเยอะขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ
ครับ
โอเค
อ๋อนี่คุณรูปคุณเฟิร์นเหรอครับรูปต่อไปเนี่ย
ใช่ตอนรับปริญญาตรีค่ะใช่ค่ะ ก็ระหว่างทางก็เอ้าขึ้นไหมคะ
อ่ามันจะขึ้น
ดีเลยอ๋อโอเคค่ะ
อ๋อโอเค
ก็มีระหว่างทางก็มีคนเรามีสัมภาษณ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนก็ รู้สึกแบบ เกินฝันอีกเกินฝันในหลาย ๆ เรื่องจากเฮ้ยแบบมีเป้าหมายอะว่าเลข30พอมันมีเลข3อยู่ข้างหน้าแล้วอะเราต้องประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งคือมันต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะก็คิดอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะแล้วระหว่างทางก็มีแบบโอกาสอะไรมากมาย ซึ่งเราก็ขอบคุณในโอกาสครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ เห็น
อืม
คนในสิ่งที่คนพยายามสื่อให้กับลูกค้าค่ะ
อืมอืม
ต้นอันนี้แบบ2-3 ปีแรกอะค่ะก็อบรมพนักงานเองก็คิดสูตรหลักสูตรเพราะตอนนั้นเรารู้สึกแล้วว่าเราเข้าไม่ถึงพนักงานทุกคนแล้ว เราต้องมีการอบรม
อืม
training ส่วนกลางอะไรขึ้นมาก็ work กับ HR คิดหลักสูตรอบรมแล้วก็ลงค่ะตรงนี้เลยตรงนี้ใช่ค่ะสาขา
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้คือตำนานจุดเริ่มต้นของสุกี้ตี๋น้อย
ใช่ใช่ค่ะคือง่าย
เริ่มต้นที่ตรงนี้
ๆ เลยพูดตามตรงว่า เปิดมาง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็โต๊ะก็
เออ ง่ายจริงด้วย
โต๊ะธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้นี่ดูก็ยังเป็นยังคงเหมือน
ก็พัฒนาด้านอาหารมาหลายอย่างมาก ๆ เลยนะคะ
อืม อยากรู้ตรงนี้แหละเออเออเพราะว่าเราฟังได้ไหมครับ
ช่วง คือตอนแรกเราก็มีน้ำซุปแค่หนึ่งอย่างเนาะมีใครทันแค่มีน้ำซุปใส่ในร้านอย่างเดียวบ้างไหมโอ้คุยเยอะมากเลยค่ะแสดงว่าเป็นแฟน้สุกี้ตี๋น้อยมายาวนาน
โอ ตอนนั้นผมมาก็ซุปดำแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าช้านิดนึงค่ะ
ช้าช้าไปหน่อยหนึ่ง
ก็ตอนนี้เรามีสี่น้ำซุปหลักแล้ว ก็ตอนแรกมันก็มีแค่น้ำซุปเดียว แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเดียว อาหารหลาย ๆ อย่างเช่นเนื้อออสเตรเลียที่ทุกคนชอบทุกวันนี้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีในราคา 199 บาทเนาะตอนนั้นเรา
<laughs> อืม
ทั้งชีสมอสซาเรลล่า น้ำซุปดังแน่นอนอยู่แล้วค่ะเกี๊ยวกุ้ง หมูคุโรบุตะที่เป็นเมนูโปรโมชั่นทุกวันนี้คือบอกเลยว่าคนไม่เคยเอาว่าซุกี้ตี๋น้อยราคา 199 ในวันนั้นหรือ 219 ในวันนี้เนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในการเลือกเมนูอาหารเข้ามาในร้านสุกี้ตี๋น้อย
อ่า
เพราะว่าถ้าคนคิดว่าเอ้ยราคาคนขายแค่29,000คนคงไม่มีวันที่จะเอาเนื้อออสเตรเลียเข้ามาใช่ไหมคะ
อืม
คือเราอะแค่รู้สึกว่าเรากินอะไรอร่อยอะ แล้วคนก็แบบถามว่าถามคนขายถามซัพพลายเออร์ อยากเอาอันเนี้ยมาทำยังไงได้บ้างต้องซื้อ volume เท่าไหร่ ต้องซื้อปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะได้ในราคาที่แบบเออมันดีขึ้น
อ๋อซึ่ง
คือมันต้องคุยอย่างนี้เลยอะเพราะว่า เอออยากให้มันอร่อยจริง ๆ แล้วเราก็ไม่อยากจะเฮ้ยเราแบบ ติดกับสุกี้ตี๋น้อยแล้วอะเราก็ไม่อยากจะอายใครใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าสุกี้ตี๋น้อยต้องเป็นมากกว่าถึงจะ219ไม่ได้บ่งบอกว่ามัน
อืม
ราคาแค่นี้มันได้อาหารแค่แบบนี้หรือว่าการบริการแค่แบบนี้มันไม่ใช่
อืม คือ
คือก็คือบริหารตัวเองอะค่ะแบบชีสที่ทุกวันนี้ที่ทุกคนชอบอะคือบอกเลยว่าแบบ มันยากเหมือนกันนะคะ คือด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงด้วย เพราะว่ามันเป็นนมแท้นมวัวแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ลูกค้าชอบมากแล้วคนก็แบบทำยังไงดีราคามันเริ่มไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยแบบ ดูหลังถุงตอนแรกก็ซื้อจากผ่านใครผ่านซับอะไรอย่างเงี้ยคนก็ดูหลังถุงเลย
ครับ
แล้วก็ search โทรหาเองเลยค่ะ
ขอซื้อตรงเลย
ก็ Google แล้วก็โทรหาว่าแบบจะซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนตอนนี้คือนำเข้าเองจากตรงจาก ที่เดนมาร์กค่ะใช่แล้วในที่ไทยเขามีพนักงานออฟฟิศแค่คนเดียว
โอ้เหรอฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นขายในไทยอะไรเท่าไหร่ คืออันนี้คือสิ่งเวในการทำงานของคนจริง ๆ คือแบบ ไม่เป็นไรว่ามันหายากหรืออะไรไง แต่อันนี้มันอร่อยที่สุดแล้วก็พยายาม เท่าที่ทำได้เราก็ซื้อมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์1เดือนเนี่ย4ตู้คอนเทนเนอร์100ตัน
อืม โอ้
ตู้คอนเทนเนอร์ละ25ตันค่ะ ลูกค้ากินชีสกระหน่ำมากเลยน่าจะเยอะที่สุด <laughs> ในประเทศแล้ว
มีใครในนี้เนี่ยที่อยู่ในงานวันนี้ชอบทานชีสของสุกี้ตี๋น้อยบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยผมไม่มีใครไม่ยกมือเลยครับเพื่อนๆครับ
นี่เป็นกำลังใจในการหาชีสของคนมากเลยนะที่คือแบบ
เออ
รู้ว่าลูกค้าชอบเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเนื้อก็นึกว่าเนื้อออสเตรเลียส่วน
ครับ
brisket ก็คือส่วนพุงท้องล่างนะคะมันก็มีแบบเดียวก็จากประเทศออสเตรเลียมันก็คือจบแต่ประเด็นมาบางล็อตสวยบางล็อตไม่สวย ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
อ๋อแล้วทำไงฮะ
ก็ต้องไปถามก็ไปหาซัพพลายเออร์แล้วก็แบบให้เขา educate ให้ความรู้เราว่าที่จริงแล้วมันมีเกรดอะไรยังไงบ้าง แล้วไม่พอคือไปขอซัพพลายเออร์อีกพาเราไปออสเตรเลียหน่อย อันนี้คือ ขอ อันนี้ไปขอซัพพลายเออร์ว่าช่วยพาเราไปดูหน่อย เพราะว่าเราอยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่าออสเตรเลียเนี่ยมันมีเกรดยังไง มันเลี้ยงแบบไหน
ครับ
พอลูกค้าก็ถามเยอะว่ามันเหลืองคืออะไร มันสีขาวมันคืออะไร
อืม
เราก็ต้องตอบได้ใช่ไหมคะ ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องของคุณภาพแบบนั้น แต่ว่าแค่มันสีเหลืองเนี่ยเป็นวัวที่กินหญ้า
อ๋อ
มันสีขาวคือ กินธัญพืช แล้วก็ความแก่ของวัวเนี่ยมันก็ทำให้มันเหลืองขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยมันมีหลายปัจจัย
ก็ตามธรรมชาติ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวกระทบเรื่องของแบบคุณภาพใน way นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็มีกำหนดพูดถึงในช่วงของช่วงอายุของวัวด้วยที่ให้ไม่เกินเท่าไหร่เพราะถ้าวัวมันแก่กว่านี้ก็อาจจะทำให้เนื้อเหนียวได้ อันนี้คือ ก็อยากตอบได้ว่ามันเป็นมายังไงก็ไปศึกษามาเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ ก็ไปกับทางทีมงานก็ขอบคุณซัพพลายเออร์ที่พาเราไปถึงแหล่งเลยค่ะ
อืม โอ้
ก็ที่จริงตอนตั้งแต่เริ่มต้นคุณก็ซื้อปลาหมึกไปตัวหมึก ไปซื้อปลาหมึกที่ตลาดปลาเจริญกรุงอะค่ะที่1ที่2 ก็
อันนี้คือตอนแรกๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ค่ะเข้าไปด้วยไปโรงงานก็ทุกวันนี้ก็ที่ไปเราก็มีไปเยี่ยมซัพพลายเออร์ต่างๆเพราะเราอยากจะเห็นว่าโรงงานที่เขาทำเนี่ยมีคุณภาพมากไหมก็มีทริปคนก็ไปกับทางทีมงาน QA QC ด้วยค่ะเพราะว่าอยากเห็นโรงงานจริงๆว่ามันดีไหมเพราะว่าลูกค้ามีความคาดหวังกับเราเยอะค่ะ
อันนี้ผมเสริมให้คุณเฟิร์นนะไม่อยู่ในนี้เลยนะครับแต่ว่าเคยคุยกับทีมงานคุณเฟิร์นเขาบอกว่าเขาตรวจละเอียดมากๆเพราะว่าเขาจะไม่ยอมให้ซัพพลายเออร์เนี่ยมาเอาเปรียบลูกค้าโดยเด็ดขาดเลยคือสมมติส่งมาเนี่ยส่งกุ้งส่งผักมาเขาจะดูละเอียดยิบเลยเพราะว่าเขาไม่อยากจะปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยต้องมาสัมผัสอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะเราทีม QA QC เรามีทีมรับตรวจรับอาหาร แล้วก็มีทั้งตอนรับอาหารในฝั่งของสาขาด้วยเรามีโครงการในการคัดคุณภาพด้วยค่ะมี spec sheet อะไรที่ครบ เราก็มีการสุ่มตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็พยายามพัฒนามาเต็มที่จากที่เราเรียนรู้ตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยตอนที่รับของตอนก่อนที่เราจะมีทีมนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างหลายเกรดมากคุณภาพได้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการพัฒนาทีมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
โอ้ครับผมทีนี้ตอนนี้เริ่มเห็นหลายๆสาขามี renovate กันไปแล้วบ้างคุณเฟิร์นกำลังทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้ตี๋น้อย
คือ ก็นอกเหนือจากพัฒนาอาหารนะคะเรามองว่าบรรยากาศ feeling ความรู้สึกในการรับประทานก็สำคัญเหมือนกันก็เลย มีการ renovate ร้านอันนี้จะเปิดปลายเดือนนี้นะคะอันนี้เป็นสิ่งสาขาศรีนครินทร์สมุทรปราการเตรียมตัวได้เลยใครเฮ้ยวันนี้เพิ่งคุยกับลูกค้าหลายคนมากบอกว่ามาจากแถวศรีนครินทร์
อันนี้คือสาขาประจำผม
มาจากศรีนครินทร์เยอะไหมคะเยอะนะที่เมื่อกี้ถามอ่ะศรีนครินทร์กันเยอะเลยค่ะ
ใครมาจากศรีนครินทร์บ้างครับ ก็กำลังจะเปลี่ยนโฉมเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้แต่ที่จริงมีอะไรแอบในสาขานี้ด้วย
เฮ้ย แอบเห็นอะไรอยู่แต่ยังไม่บอก
แต่เดี๋ยวเปิดตัวทีหลังใช่มีแอบอยู่ค่ะ ก็จะ modern มากขึ้นเป็นรูปแบบแบบที่เราทำประจำไอ้ที่เราดีไซน์ตอนนี้เนาะก็มี renovate แจ้งวัฒนะอันนี้ก็ renovate ไปแล้วนะคะ
โอ้โห
ลำลูกกาอันนี้ยังเอ้ยขอโทษค่ะอันนี้ลำลูกกาเนาะ ยังไม่ได้ renovate แต่กำลังสร้างบาร์บีคิวอยู่ใครมาจากลำลูกกาไหมคะ
มีใครมาจากลำลูกกาบ้างครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวสาขาปิ้งย่างบาร์บีคิวที่ลำลูกกาได้เลยนะคะ
ว้าว
วัชรพลอันนี้ก็ renovate เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหเด่นทุกอัน
รัชดาก็ renovate คือ ต้องบอกว่าเราแบบ เราอยากพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวแต่ว่าในเรื่องของบรรยากาศในการรับประทานอะไรต่างๆด้วยความสวยงามความแบบ comfortable สะดวก
จริ นอกจากเรื่องน้ำซุปเรื่องการพัฒนาเนี่ยมีหลายอย่างนะวันก่อนผมเห็นสุกี้ตี๋น้อยพี่เฟิร์นบอกว่าอยากเอาน้ำจิ้มที่ไหนเอาเข้ามาทานได้เลย อันนี้ <laughs> ผมงงคนแรกก่อน <laughs> มีใครตอนนี้มีใครเอาน้ำ
มีใครไปกินสุกี้มาแล้วเอาน้ำจิ้มข้างนอกไปกินบ้างแล้วคะ
สารภาพมาครับยกมือครับใครเอาน้ำจิ้มข้างนอกมากินบ้าง
มีแล้วใช่ไหม
<laughs>
เอาน้ำจิ้มอะไรไปคะ
เอาของอะไรมาทานครับ
เอาของอะไรไปคะ พันท้าย
อ๋อเขาถามว่าบอกชื่อได้เลยจริงๆเหรอครับ
ได้ได้ได้ ชอบกินอะไรแบบว่า จุดประสงค์ของเฟิร์นในการทำสุกี้ตี๋น้อยคืออะไรอยากให้ลูกค้ากินแล้วอร่อยประทับใจมีความสุขใช่ไหมคะแล้วในเพจเราก็มีโพลเนาะว่าเอาถ้าลูกค้ากินแล้วอร่อยขึ้นเนี่ยเอาไปถึงว่ากินน้ำจิ้ม กินอะไรอร่อยอ่ะมันคือ feeling คือมันเป็นยังไงน้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันทำให้ลูกค้ามีความสุขในการรับประทานทำให้ลูกค้ากินได้มากขึ้นทำให้ลูกค้า enjoy ได้มากขึ้นเราก็แบบ
ครับ
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ถ้าลูกค้าแต่เพราะว่าแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันอันนี้ ที่เข้าใจมานะคะเพราะว่า น้องคนก็จะบอกว่าน้ำจิ้มเรามันเป็นอย่างนี้มันมีเนี่ยหลายเสียงอร่อยก็มีหวานไปก็มีเค็มไปก็ยังมีเปรี้ยวไปก็มี
อ๋อ
คือแต่ละคน taste เราอะความอร่อยแต่ละคนมันไม่
อ่า
แล้วก็ที่จริงเราประกาศไปเนาะว่าให้4 วันใช่ไหมคะก็เห็นผลตอบรับดีมากคนเอาน้ำจิ้มหลายขวดแบบมีทั้งแบบน้ำจิ้มสุกี้หลายยี่ห้อเนาะแล้วก็มีทั้งน้ำจิ้มงามีทั้งน้ำจิ้มแบบหมาสำหรับหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าคุยกับเราเรารู้สึกว่าเราอยากให้เพิ่มเติมก็ไปถึงปลายเดือนเลยค่ะเอาน้ำจิ้มอะไรก็เอาไปได้เลยค่ะจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ
ก็คือเพื่อที่คืนความสุขให้ลูกค้าถูกไหม
ใช่ค่ะก็เรามองว่าลูกค้ากินอร่อย ก็มีความสุขก็โอเคค่ะไม่ได้อะไร
ขยายสาขาของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยจริงๆหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างทั้งแผนครึ่งปีหลังแล้วก็แผนในปีหน้าด้วย
ค่ะก็เท่าที่ทุกคนน่าจะเห็นเนาะว่าเราขยายสาขาไปในต่างจังหวัดเยอะขึ้น
เร็วมาก
เยอะขึ้นเยอะมากค่ะแล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วเราขยายไปทั้งหมด 24 สาขาค่ะ
ๆโอ้โห
แล้วก็ปีนี้เนี่ยต้นปีที่ผ่านมาเราเปิดไปแล้ว 11 สาขานะคะ
อืม
แล้วก็ ครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะมีเปิดอีก 10 สาขาโดยแบ่งเป็น สาขาสุกี้ตี๋น้อย 5 สาขาแล้วก็จะมีบาร์บีคิวอีก 5 สาขาค่ะ
โอ้นี่คือปีนี้ครึ่งปีหลังก็จะเห็นใหม่อีก10 สาขา
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทีมเราก็ขยันขันแข็งกันเต็มที่เลยค่ะก็ขอบคุณที่จริงคนก็อยากจะขอบคุณพนักงานสุกี้ตี๋น้อยด้วยแหละถ้าไม่มีทุกคนก็ยากเหมือนไม่ใช่ว่ายากทำไม่ได้
โอ้
ทำไม่ได้ ก็ ปีหน้าเนี่ยตั้งเป้าไว้ปี 2026 เนี่ยเราตั้งเป้าเปิดสุกี้ตี๋น้อยและตี๋น้อยบาร์บีคิวรวมทั้งหมด 32 สาขานะคะซึ่งจะสูงที่สุดที่เคยทำมาเลยก็เลย ถ้าใครมีพื้นที่อยากจะเสนอ สามารถเสนอได้เลยนะคะ ทีมงานเรารออยู่ มี QR code มีเบอร์โทร
โอ้โห
สแกน
เอาอีกไหมนะมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ บิ๊กซีสี่มุมเมือง
บิ๊กซีที่เมืองมีใครมีที่ไหนอีกครับบอกมาเลย
เดี๋ยวนอน
เอาคุณอยากกินนะสิใช่ไหมจะมีคนมาถามตลอดว่าคุณเฟิร์นผมมีที่ดีๆนะมีที่ที่นี่นะมีที่จังหวัดนี้นะคุณเฟิร์นสนใจไหมวันนี้คุณเฟิร์นบอกมาเลยเพราะฉันอยากไป
ใช่ค่ะ ทีมงานใช่ใช่ เรายังมีแผนอีกไกลมากไม่ว่าที่จริงก็ไม่ได้แค่ จำนวนแค่ตี๋น้อยสุกี้กับบาร์บีคิวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยปลายปีนี้เฟิร์นจะเปิดอีกแบรนด์หนึ่งด้วย
โอ้นี่คุณขยันขนาดนั้นเลยนะครับปีนี้มีอีกแบรนด์แล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะรอติดตามได้เลยบอกเลยว่าจะเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมคำว่าคุ้มค่า
สุดท้ายนะ
เชื่อว่าลูกค้าจะสามารถสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ยมันได้รับมากกว่านั้นแน่นอนค่ะ
ก็รอดูนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรแต่ว่าตอนนี้ครับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ทางบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมฝากพี่ๆทีม QR code นะเอามาโชว์หน้ากล้องให้ด้วยเพื่อนๆที่ดูไลฟ์อยู่นะครับใครอยากเสนอพื้นที่ให้สุกี้ตี๋น้อยนะสแกน QR code ได้เลยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่ที่สระบุรีนะคะเป็นตี๋น้อยบาร์บีคิว
โอ้โหใหญ่โตมาก
เราอันนี้ก็ถ้าใครยังไม่เคยทานอยากให้ลองไปทานจริงๆนะคะ อันนี้คือตั้งใจมากๆตัวบาร์บีคิวตัวนี้ใช่ค่ะทำตอนที่คน
บาร์บีคิว โอ้โหอร่อยมาก
ตั้งท้องอยู่ด้วยแล้วคือแบบพอลูกมา1 เดือนอ่ะคนต้องทำเมนูเนี้ยให้เสร็จอะตอนนั้นเกิด เปิดตอนเดือนตุลาคมแล้วคนแบบไม่ได้มีเวลาพักเลยค่ะ ก็ไปเปิดร้านทันทีเพราะว่าอยากให้มันดีมันดีจริงๆ
มีใครในที่นี้เนี่ยที่เคยลองบาร์บีคิวของสุกี้ตี๋น้อยแล้วบ้างครับบาร์บีคิวครับใครเคยลองแล้ว มีอีกหลายคนยังไม่เคยลองนะ
ก็หลายคนอยู่ตอนนี้เรามี อยู่ 4 สาขาค่ะ มีที่เลียบทางด่วนสาขาแรกเนาะแจ๊สดรีมคูบอนมีที่แจ๊สศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็ที่เพิ่งเปิดก็คริสโตราชพฤกษ์
ครับ ผมจะบอกให้ว่าตัวผมเนี่ยกินบาร์บีคิวของตี๋น้อยมากกว่าสุกี้คุณเบิร์น
คะ
ผมชอบมาก
ชอบอะไรคะ
จริงๆชอบทุกอย่างเลย
เมนูพิเศษมีเมนูพิเศษไหมคะ
จริงๆผมชอบกินเนื้อเข้ามาก็ซัดแต่เนื้อเลยครับ
ใช่คือเนื้อที่นี่ก็มี 4-5 ตัวคือ ราคา 299 บวกบวกนะคะ ก็ มีกุ้งแม่น้ำกุ้งแก้ว มีเนื้อวัวหลายประเภทใช่ใช่ค่ะ
เนื้อวัวหลายแบบเลยใช่
ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากค่ะ
คุณเฟิร์นถามพนักงานที่ทีม เลียบด่วนได้เขาจำหน้าผมได้แน่นอนผมยังอึ้งเลยว่าเอาขนาดนี้จริงๆใช่ไหมซึ่งนั่นคืออะไรครับคุณเฟิร์นครับ
ก็อยากจะเปิดตัวนะคะ Member Card แบบใหม่นะคะ
รอมานานขอเสียงปรบมือดังๆให้สุกี้ตี๋น้อยหน่อยนะครับ มีสี่แบบเลยคุณเฟิร์นคืออะไร
คือต้องบอกก่อนนะว่าฐานสมาชิกลูกค้าตอนนี้เราเนี่ย700,000กว่าคนคือเยอะมาก เยอะมาก แต่คนเข้าใจถึง pain point ตอนนี้ว่า journey customer journey ในการใช้งาน มันค่อนข้างยากนะคนเห็นแล้วว่ามันยากแล้วก็
อืม
สิทธิพิเศษอาจจะมองมันอาจจะยังไม่ชัดเจนสำหรับลูกค้า ก็เลยแบบมีโปรเจกต์ก็เลยที่จริงก็เริ่มไปแล้วอะค่ะ ก็คือมีการจะเป็นการเปลี่ยนไม่ว่าจะเปลี่ยนทางการใช้งานของระบบถ้าเดี๋ยวทำระบบใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็จะมี tier ที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะลูกค้าที่ทำอยู่อันเนี้ย
อ่า
เห็นแล้วว่าลูกค้าจะค่อนข้างสับสน อันนี้เป็นความผิดพลาดของเฟิร์นเฟิร์นเลยมองว่าโอเคนั้นทำใหม่ดีกว่า
อ่า อ๋อมีการเรียนรู้ครับคุณเฟิร์น
แต่ว่า ใช่แต่ว่าลูกค้าที่เป็นฐาน member ตอนนี้อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่มีเลเวล Baby Teen Top Fan เนี่ยเดี๋ยวเราจะโอนย้ายฐานมานะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจ้งประกาศไปในภายในปลายปีนี้ค่ะ ว่าจะอะไรยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ขอโอกาสเปิดตัวก่อน
อ่า วันนี้จะมีบัตรสมาชิกแบบใหม่เปิดตัวทั้งหมด 4 ระดับด้วยกัน แต่คุณเฟิร์นบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะ
คนที่เคยอยู่กันมาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะมีการโอนย้ายเข้ามา คือคุณไม่สูญเสียสิทธิประโยชน์หรอกถูกไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง 4 ระดับนี้มีอะไร
ในส่วนนี้เนี่ยคือลูกค้าสามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ โดยที่อาจจะยังไม่ได้เข้ามาทานก็สามารถสมัครเป็น member สีแดงได้
ครับ
แต่ยังต้องขออนุญาตนะคะคือยังไม่ได้สิทธิพิเศษใด ๆ อะไรนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้น
คือเริ่มต้นสมัครเนี่ยได้สีแดงเลยถูกไหมได้เป็นสมาชิกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมีสิทธิประโยชน์หลังจาก step นี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ ที่จริง tier เราก็เลยจะมี3ทั้งหมด3เลเวลนะคะ ก็คือ Silver เงิน Gold ทอง แล้วก็ Platinum ค่ะ
อ่า โอเค
Silver Gold Platinum ก็จะเข้าใจง่ายค่ะ
ครับผมเริ่มต้นจากสีแดงจากสีแดงปุ๊บถ้าเริ่มสะสมไปจะกลายเป็นอะไรครับ
ต่อไปนะคะก็คือเป็น Silver การที่จะได้ Silver ได้
บัตรเงิน silver
ต้องทานสุกี้ตี๋น้อย 60 ครั้ง
10 60 ครั้ง
60 ครั้งใน 1 ปีนะคะบอกเลยว่าเราดูจากสถิติแล้วอะลูกค้าบางคนคือ
อ่า
1 เดือนนี่กิน 4-5 ครั้งเลยนะ
ครับผมว่านั่งอยู่นี่ถึงกันอยู่แล้วครับ
ดังนั้นมันไม่ได้ยากเกินนะคะ
แล้วบัตรเงินได้อะไรบ้างครับเนี่ย
บัตรเงินเนี่ยก็คือได้รางวัลได้ทานฟรีสุกี้ตี๋น้อยออกบกผู้ติดตามค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นที่พิเศษกว่าเดิมเนี่ยก็คือว่าสามารถจองโต๊ะในเดือนเกิดที่มาทานได้ค่ะ
โอ้ สามารถจองโต๊ะได้แล้วสุกี้ตี๋น้อยถ้าคุณเป็นสมาชิกบัตรเงินเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือเป็นโกนะคะ ซึ่งโกเนี่ยทาน 90 ครั้งค่ะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษเดือนเกิดเหมือนกัน ก็คือทานฟรีบวกผู้ติดตาม สาม <laughs> สองหรือสามคนนี่แหละมันจำไม่ได้นะคะว่าผู้ติดตาม2หรือ3ท่านหรือมากกว่านี้นะคะ แล้วก็สามารถจองโต๊ะในเดือนเกิดได้ แถมมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าใน1ปีเนี่ย สามารถจองโต๊ะตอนไม่ใช่ว่าเดือนเกิดก็จองโต๊ะได้ด้วยนะคะจะมีระบบจองโต๊ะให้กับคุณลูกค้า
ก็ อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าคนธรรมดาที่อาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็ต้องต่อคิวเหมือนที่เราต่อคิวทุกวันนี้แหละแต่ว่าถ้าคุณขึ้นมาถึงระดับเงินเนี่ยเดือนเกิดคุณจองคิวได้แต่คุณต้องกินฟรีด้วย
ใช่แล้วในปีนั้นก็สามารถจองโต๊ะได้เหมือนกันค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนเกิดค่ะ
อ่า อ๋อ เดือนบัตรทองก็จะสามารถจองโต๊ะเพิ่มได้ด้วยในปีนั้น
ใช่ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือที่เป็น pain point ลูกค้าเรื่องต่อคิวอะค่ะเราจะเปิดตัว lounge
ว้าว
ตี๋น้อย TN Lounge คืออะไรทุกคนคงสงสัยว่า
มา
TN Lounge มันคืออะไร คือ เคยบินไม่ว่าจะเป็นแบบสายการบินในประเทศไทยหรือต่างประเทศไหมแล้วมันจะมีเรา
เวลารอเครื่อง
เวลารอเครื่องบินอ่ะ
ก็จะมีเรา
มันจะมีเราใช่ไหมแบบเหมือนการสายการบินไทยอย่างเงี้ยคือตอนเด็กตอนที่คนแบบบินไปเรียนต่างประเทศอ่ะมันจะมีคนก็อยากเป็น member ของการบินไทยมากเพราะว่าเขามี tier ถ้าถึง tier ไหนเนี่ยก็จะมีเราเข้าเราได้ไปนั่งรอนั่งเก้าอี้สบายๆมีโซฟามีเครื่องดื่มมีอาหารให้กินระหว่างรอก่อนขึ้นเครื่องบิน
อืม อืม
ก็เลยแบบ ลูกค้าก็ feel เดียวกันหรือเปล่าคือเราก็เข้าใจ pain point นะคะบางครั้งก็รู้สึกผิดมากที่แบบลูกค้ารอข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะทำสถานที่เป็น
อืม
lounge ขึ้นมา
อ๋อ
ให้กับตี๋น้อย member เนี่ยในการนั่งรอก่อนที่จะเข้าต่อไปแพลตินัม แพลตินัมก็ มีสิทธิเหมือนโกแต่จำนวนครั้งจะมากขึ้นนะคะเดี๋ยวรายละเอียดอะไรแบบนี้ค่ะจะมีแจ้งทางเพจ
รอติดตามในเพจได้เลยเพจที่พวกคุณกดไลค์กันอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ
แต่ TN Lounge นี่ก็ดูว่าแบบเยอะก็คือด
นี่รู้สึกว่าให้เยอะมากแล้วนะ
ู ใช่เพราะเราต้องแบบทำสถานที่ขึ้นมาแล้วก็บริการทุกอย่างแล้วก็